ไอ้ที่ไปเจอมาน่ะจำผิดหรือเปล่าบางคนก็ถามพี่เจมส์น่ะเดินจูงมือข้าง
เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเมื่อสักครู่นะครับเราก็สร้างศึกสงครามกันที่ห้องนี้นะครับเราจะมาทำการเปย์คุณไมค์กันนะครับเพราะว่าผมบวกห้องนี้ด้วยงบ 1,000 นะครับกระโดดขึ้นมาที่ 28,000 บาทนะครับท่านผู้ชม <laughs> ถือว่าบวกได้กำไรเยอะอะเดี๋ยวในรอบนี้นะครับก็เป็นในส่วนของรายสามเหลี่ยมนะครับขอลงไปที่ banker นะครับ 4,000 บาทนะครับแล้วก็ติดคู่ฝั่งละ500แล้วก็เปลี่ยนชิปนะครับเป็นชิป100ลงไทยเกมไปที่100นะครับแล้วก็เติมเพิ่มเป็น 6,000 เฮ้ยกดไปที่1,000 เดียวแล้วกันนะครับแล้วก็ โบนัสเกม900 บาทนะครับสำหรับรอบนี้กดไปครับ มารุ้นกันท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมตัดคลิปให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเราเล่นกันตั้งแต่ทุน 1,000 นะครับแล้วก็ยาวเหยียดกันมาเลยเฮ้ยคู่3มาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมอ้าวเราได้เต็มๆครับดอกนี้ครับเปิดแรกว้าว ว้าว สวยจัดโอ้โหเดี๋ยวเราเปไปก่อนครับ1ลำนะครับ2ลำนะครับ ลำที่3มาเรียกน้ำย่อยก่อนนะฮะ ดูปฏิกิริยาคุณไมค์ครับ โอ้ยหวานเจี๊ยบขอลงแดงก่อนนะครับ นะเพิ่มไปครับเป็น 4,000 นะครับแล้วก็ติดนะครับ โบนัสเกมนะครับ400นะครับในรอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว วันนี้ เปิด ดีมากครับส่งไปครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าบอกว่าเปิดดีแล้วโดนนะ ฝั่งนั้นศูนย์แต้มขอโบได้ไหมโบนัสเปิดแปดโอ้โหแต้มเดียว นะครับก็อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ทางฝั่งของไบเกอร์นะครับ 3,400 นะครับ <laughs> วันนี้ฉ่ำจริงนะครับนะ นะครับส่งรถไปก่อนนะครับอีก1ลำนะครับ <laughs> วันนี้ผมเปย์รถไปเกือบเป็น10นะครับเป็น10จริงๆนะครับ ในรอบนี้เราตามในส่วนของไบเกอร์ต่อแล้วกันนะครับแล้วก็ติดนะครับในส่วนของ ปาเซไป400เป็น 3,400 นะครับ นะครับพิมพ์บอกก่อนรอบนี้ผม ลงแดง มาแดง มารุ้นกันทุกคน โอ้โหสวยครับรอบนี้ก่อนจะไปเดี๋ยวส่งรถฉ่ำๆไปก่อนครับรัวๆครับดอกนี้ดูปฏิกิริยาคุณไมค์กันครับ กำไรที่ได้มานะครับเราไปคุณไมค์ไปเยอะพอสมควรนะฮะโอ้โหใจชื้นนะฮะผมฝากสำหรับกลุ่มนำเล่นของผมด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมตัดตัวเต็มให้ดูนะครับฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยครับบายส่งไปครับผม คุณไมค์เป็นไงบ้างฮะ เห็นไหม คุณไมค์เห็นไหม เฮ้ยคุณไมค์เห็นด้วยครับไปแล้วทุกคน see you again tomorrow ครับผมวันนี้ปลื้มปิติจริงๆเนี่ยไปแล้วทุกคน
เอ้ย Another world, another world พวกกูเด็กแรปอยู่ใน another world กูแบกกระเป๋ามาที่นี่กับมา bro คิดจะต้องไปเจอกันที่ another world another world another world ลอยขึ้นบนฟ้าจากที่แค่ underworld another world another world แล้วกูบอกมึงเป็นแล้วที่นี่ another world.